สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม ราคาทองครึ่งสลึง ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาทองสองสลึง บอกค่ากำเนิดประจำวันนี้ ราคาทองเยาวราชวันนี้ ราคาทองทุกชนิดวันนี้ ราคาทองฮั่วเซ่งเฮง ราคาทองจีนหัวเฮง ราคาทองแม่ทองสุก ราคาทองแม่ทองใบ ราคาทองออโรราก่อนที่จะไปรับชมราคาทองตามน้ำหนักของทองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ไปรับชมรายละเอียดกันเลยค่ะวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง ไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทอง ทองหนึ่งบาทตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ทองครึ่งสลึง สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทองหนึ่งสลึง หกพันเจ็ดร้อย บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น เจ็ดพันสองร้อย บาท ทองสองสลึงหรือทองห้าสิบสตางค์ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ทองหนึ่งบาท สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท รวมค่ากำเนิดเฉลี่ยแล้วเป็น สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท ตอนที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำครั้งที่สามนะคะ ราคาครั้งที่สามก็ปรับลดลงไป ห้าสิบ บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาคงที่เท่ากับตอนที่เปิดตลาดเมื่อเช้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ